เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของวิญญาณที่ตายแล้วได้กลายเป็นโอปปาติกะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง โอปปาติกะ ลุงอ่อน ผู้มีประสบการณ์พบเจอโอปปาติกะของลุงอ่อนก็คือคุณมาลีกาหลง ครั้งที่คุณมาลียังเป็นเด็กอายุประมาณ 13 ปี ยังเรียนหนังสือที่บ้านตำบลสางโศกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เมื่อประมาณ 15 ปีมาแล้ว นามสกุลเดิมของเด็กหญิงมาลีก็คือเชื้อแถว เพื่อนบ้านใกล้เคียงของเธอ บ้านหนึ่ง เจ้าของบ้านชื่อว่า อ่อน ซึ่งหนูมาลีเชื้อแถว เรียกตาอ่อนว่า ลุงอ่อน เป็นที่รู้กันว่าที่บ้านของลุงอ่อน เป็นผู้มีอันจะกิน สักหน่อยในละแวกนั้น ในคืนหนึ่ง ถึงคราวลุงอ่อนชะตาร้าย พวกโจรได้เข้าปล้นบ้าน ตัวลุงอ่อนเองก็พยายามดิ้นรนแล้วก็เล็ดลอดหนีออกไปได้ แต่ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อหนีออกจากบ้านไปได้ แต่ก็ไปไม่รอด แกได้วิ่งออกไปทางทุ่งนา แต่ก็ได้มีโจรบางคนได้รู้เห็นและวิ่งตามแกไปในทันที และในที่สุด ลุงอ่อนก็ถูกยิงตายล้มลงในแปลงนาตรงนั้นนั่นเอง เหตุการณ์ที่ปล้นบ้านลุงอ่อนได้สงบลง ในเวลากลางคืน ในคืนนั้นเอง แต่ คนภายในบ้านยังไม่ทราบชะตา ของลุงอ่อน กระทั่งรุ่งเช้าได้ตามหาไปพบลุงอ่อนนอนตายเลือดโสมที่ทุ่งนา มีคนตามไปดูกันมาก หนูมาลีเชื้อแถวก็ไปดูกับเขาด้วย ได้เห็นศพลุงอ่อน นุ่งผ้าสรง เป็นตาตา ใส่เสื้อคอกลมสีขาว หมู่ญาติก็นำศพไปไว้ที่วัดเพื่อจัดการฌาปนกิจตามประเพณี ต่อมาประมาณ3 วัน เวลากลางคืน ดึกวันนั้นนั่นเอง ได้มีแสงจันทร์สว่าง หนูมาลีเชื้อแถว ได้ลุกออกจากมุ้งมาเพื่อมาถ่ายปัสสาวะที่ชานเรือน เมื่อปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ยืนขึ้นมองลงไปที่พื้นดิน เลยชานเรือน ออกไปก็มีแสงเดือนที่กระจ่างอยู่ เมื่อแลเห็นตาอ่อนยืนเฉยอยู่ที่พื้นดิน ได้นุ่งผ้าสรง ใส่เสื้อคอกลมสีขาว เป็นชุดเดียวกับที่ติดร่าง ตอนที่ตาอ่อนนอนตาย ยังจำได้ชัดเจน ตาอ่อนแกยืนนิ่งๆ ไม่แสดงอาการอะไร หน้าของตาอ่อนก็หันมาทางหนูมาลีเฉยอยู่ เข้าใจว่าแกกำลังมองดูหนูมาลี ฉันเพื่อนบ้านที่รู้จักชอบพอกัน หนูมาลีเชื้อแถว ใจก็เต้นแรง รีบก้าวเข้ามุ้งอย่างรวดเร็ว ตาอ่อนไม่ได้ตามขึ้นมาบนบ้านของหนูมาลี หนูมาลีใจเต้นแรงอยู่ นานกว่าจะสงบลงได้ และจำภาพโอปปาติกะตาอ่อนติดตาจนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ ตาอ่อนถูกยิงตายไปเป็นโอปปาติกะ แกคงมาเยี่ยมบ้านแกเอง และเลยมาตามบ้านใกล้เรือนเคียง กระทั่งว่าได้พบกับหนูมาลีโดยบังเอิญ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยืนยันว่าคนตายไปเป็นโอปปาติกะ ไปไหนมาไหนได้ ไม่ใช่ว่าตายแล้วก็สูญไปดั่งที่บางคนเข้าใจ